สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารของวงการอนิเมะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ ว่าจะมีข่าวไหนที่เป็นข่าวเด่น ข่าวไหนที่น่าสนใจจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ข่าวแรกนะครับ Goodbye Dragon Life ลาก่อนชีวิตมังกร ประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะแล้ว SayonaraRyuseiKonnichiwaJinsei หรือ Goodbye Dragon Life อีกหนึ่งนิยายแนวแฟนตาซีในเครือ Alpha Police ยอดฮิต ที่มียอดตีพิมพ์ทะลุกว่า 1 ล้านเล่ม ล่าสุดจากกระแสอันโด่งดัง ก็ทำให้เรื่องนี้ประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะแล้ว โดย Synergy SP และ Vega Entertainment เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ได้มีการปล่อยภาพ teaser visual และ PV ออกมาด้วยสำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี 2024 นี้นี่เอง Goodbye Dragon Life นะครับ เดิมเป็นนิยายแนวแฟนตาซีของนากาชิมะฮิโรอากิ และวาดภาพประกอบโดยอิจิมารุคิสุเกะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบนเว็บไซต์โชซิสกานินาโร่ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี 2013 ถึงเดือนสิงหาคม ปี 2016 ก่อนจะมีการตีพิมพ์ในเครือ Alpha Police เมื่อเดือนเมษายนปี 2015 ที่ผ่านมานี่เอง ปัจจุบันก็มีทั้งหมด 23 เล่มด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีฉบับมังงะโดยคุโรโนะอีก 11 เล่มด้วยครับ โดยเป็นเรื่องราวของมังกรผู้น่าเกรงขามตัวหนึ่งที่ถูกเหล่าผู้กล้าสยบลง จนได้มาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ที่มีชื่อว่าโดแลน ซึ่งความต้องการของเขาคือการใช้ชีวิตเรียบง่ายและธรรมดา พร้อมกับการปกป้องหมู่บ้านที่เขารัก ไม่ให้ถูกพวกครึ่งคนครึ่งสัตว์มาโจมตี จากนั้นอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ได้พบกับเซรีน่าสาวผู้มีร่างกายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งงู และนั่นก็ทำให้ชีวิตของเขานั้นต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งครับ ข่าวต่อไปนะครับ ข้อมูลชี้ชัด นักวาดการ์ตูนญี่ปุ่นมักอายุสั้นกว่าค่าเฉลี่ยชาวญี่ปุ่นทั่วไป เมื่อเร็วๆนี้หลังจากการจากไปของอาจารย์อากิระโทริยามะ ผู้เขียนมังงะดราก้อนบอลและดูเหมือนว่าจะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ออกมาตั้งประเด็นด้วยข้อมูลชุดหนึ่งครับพร้อมตั้งข้อสงสัยว่า ผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นนักเขียนการ์ตูนนั้น มักมีอายุสั้นกว่าค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปของชาวญี่ปุ่น ซึ่งสวนทางกับความเชื่อที่ว่าคนญี่ปุ่นนั้นมักจะอายุยืน โดยผู้ใช้โมนากะโยชิฮิโร่ได้รวบรวมรายชื่อนักเขียนการ์ตูนที่เสียชีวิตตามธรรมชาติ ไม่นับผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตายจำนวน 219 คนมาคำนวณครับ ปรากฏว่าอายุขัยโดยเฉลี่ยของนักเขียนนั้น อยู่ที่ประมาณ 62.6 ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าสั้นกว่าอายุโดยเฉลี่ยทั่วไปของชาวญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 84.62 ปี ซึ่งสถิตินี้เป็นสถิติปี 2020 และบางคนก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียง 20 หรือ 30 ปีกว่าเท่านั้นเอง ทั้งนี้ตารางก่อนหน้ามีผู้ทักท้วงข้อมูลหลายๆส่วนอยู่ ทางผู้เขียนจึงแก้ไขโพสต์ตารางรายชื่อใหม่ พร้อมระบุการเสียชีวิตของนักเขียนแต่ละคนไว้ด้วย เห็นแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วงนักเขียนการ์ตูนที่ยังมีชีวิตอยู่หลายๆคน เพราะปัจจุบันแม้จะมีความตื่นตัวในเรื่องการทำงานหนักจนตัวตายกันมากขึ้น แต่ด้วยสภาพสังคม ความกดดัน ค่านิยมในการทำงาน รวมถึงรูปแบบการใช้ชีวิตของนักเขียนแต่ละคน ที่สูบบุหรี่จัดหรือไม่ออกกำลังกาย ก็อาจส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรมรวดเร็วกว่าคนอื่นๆทั่วไปได้ ข่าวต่อไป Fairy Tail 100 Year Quest อนิเมะปล่อย teaser visual แรก ฉายกรกฎาคมนี้ Fairy Tail อีกหนึ่งผลงานมังงะยอดฮิตของอาจารย์มาชิมะฮิโร่ ที่มีการประกาศสร้างอนิเมะภาคต่อของตอนจบในเรื่องหลักอย่าง Fairy Tail 100 Year Quest เมื่อเดือนกันยายนปี 2021 ที่ผ่านมา โดยล่าสุดได้มีการปล่อยภาพ teaser visual ที่เป็นรูปของ 3 ตัวละครหลักทั้ง 5 ออกมาแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนกรกฎาคมปี 2024 นี้ รอติดตามเรื่องเล่าของพลังมิตรภาพที่รอคอยกันได้เลยครับ Fairy Tail 100 Year Quest เป็นมังงะที่เขียนเรื่องและ storyboard โดยอาจารย์มาชิมะฮิโร่และวาดภาพประกอบมังงะโดยอุเอดะอัตสึโอะ ปัจจุบันนะครับกำลังตีพิมพ์อยู่ในนิตยสาร Magazine Pocket และมีทั้งหมด 9 เล่มด้วยกัน โดยเป็นเรื่องเล่าตอนจบของ Fairy Tail ภาคหลัก และจะโฟกัสที่ตัวละครนัตสึดรากูนิวและผองเพื่อนพลังมิตรภาพของเขาในกิลเวทมนต์ ซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ของพวกเขา คือการทำภารกิจณทวีปทางเหนือของกุยทีน่า ที่ไม่มีใครเคยทำสำเร็จในรอบศตวรรษที่ผ่านมา ภารกิจที่ว่าคือการผนึกมังกรเทพทั้ง 5 ที่มีอำนาจทำลายล้างโลก ขณะเดียวกันทาง Fairy Tail ก็ได้รับสมาชิกใหม่ที่ชื่อว่าโทกะเข้ามา แต่สมาชิกใหม่คนนี้กลับดูไม่ชอบมาพากลเสียเลย ข่าวสุดท้าย Suicide Squad ISEKAI อนิเมะซีรีส์ทีมวายร้าย DC ปล่อย trailer ตัวใหม่ออกมาแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ใครหลายๆคนจับตารอกันเลย กับ Suicide Squad ISEKAI อนิเมะเรื่องใหม่จาก Warner Brothers Japan และ Wit Studio ที่นำเรื่องราวของทีมวายร้ายในจักรวาล DC ที่ต้องไปผจญภัยในต่างโลก ซึ่งตัวอนิเมะก็มีกำหนดการฉายในเดือนกรกฎาคม 2024 นี้ Suicide Squad ISEKAI เป็นโปรเจกต์ original อนิเมะของทาง Warner Brothers Japan และมีการผลิตโดย Wit Studio ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของ อามันดา วอลเลอร์ ผู้นำ ARGUS ได้ทำการรวมทีมเหล่าอาชญากรฉาวโฉ่ในก็อตแทมซิตี้เพื่อปฏิบัติการภารกิจ โดยมีฮาร์ลีย์ควิน พีซเมเกอร์ เคลเฟส และคิงชาร์ก โดยวายร้ายเหล่านี้ถูกส่งตัวไปยังต่างโลกผ่านประตูมิติ สถานที่ที่เป็นดินแดนแห่งดาบและเวทมนต์ และมีทั้งออครวมทั้งผู้ปกครองนภาอย่างดราก้อน ฮาร์เลย์และทีมได้ออกโชว์ความป่าเถื่อนไปทั่ว หลังจากได้ถูกส่งตัวมายังดินแดนแห่งนี้ จนถูกทหารจับตัวไปขังคุกในอาณาจักรแห่งหนึ่ง พวกเขานั้นมีเวลาเพียง 72 ชั่วโมง ก่อนที่ระเบิดที่คอของพวกเขาจะตุ้มขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่ไปพูดคุยกับควีนอัลโดราเงื่อนไขในการได้รับอิสรภาพของพวกเขาก็คือ การต้องพิชิตเหล่ากองทัพหลวงของฝ่ายศัตรู พวกเขาจะต้องพาตัวเองไปยังแถวหน้าของการรบโดยที่ไม่มีทางเลือก และนี่คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับผม ถ้ามีข่าวไหนตกหล่นไป หรือใครอยากเสริมตรงไหน มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ NPC เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก NPC ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า NPC เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่ 1 ในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะ กับเหล่า NPC จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโกพร้อมเหล่า NPC จากกิลด์ไออุนโกจะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ